I need a very, very large drink.
เลือกอันไหนนะ
อันแรกพี่อันแรก เฮ้ยไม่ใช่ดิ
หืม
เออใช่ใช่ใช่อันแรก
อืม ว้าว
พี่ลองเลือกดูอะ เมื่อกี้มันไอตัวยักษ์มันมาตีเรือผมอะผมสู้ไม่ได้เลยว่ะ ต้องอยู่สี่คนมั้ง
โอ้โห
ตัวใหญ่จัดอะ
อ่ะอันนี้แล้วกันวะ มาได้แล้ว
Come back when you're buying the grog.
พี่มาวาง quest ตรงนี้
เออว่ะลืมจำฟังผิด เอ่ออันไหนวะอันนี้ปะวะไอที่มีกรอบทองทองนี่ปะ
ไม่รู้อะพี่พี่ลองวางก่อนอะ
อันนี้แหละ มาดูพิเศษ
ไม่ใช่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 อันนี้ของไอ้คนเฒ่าอะ
เอาเหรอ
น่าจะอันเก่าที่เราเอามา ยังมีรูป อีกอันอะที่แปลกกว่าคนอื่นอะ
อันนี้เหรอ
พี่ไม่ได้อันนี้เหรอใช่ปะ
มีแค่อันเมื่อกี้อันเนี้ย พี่ว่าอันเมื่อกี้นะที่พี่เพิ่งหยิบมา
เอออันอันเมื่อกี้น่าจะอันเมื่อกี้มั้ง ตอนผมรักกับผู้หญิงไม่ใช่เป็นรูปกล่องอะมันเป็นรูป อย่างอื่นอะ พี่โหวตก่อนต้องโหวตก่อน สวย
คือพี่เขาเล่น
โอ้โห
พี่เขาเล่นมานานแล้วใช่ไหมเชน
พี่
ฮะ
เล่นพร้อมกูเมื่อวานเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
พี่
โอ้โห
ก็
เดี๋ยว
แปดโอ้โห
เต็มอ่ะ
คือตอนคือ <chuckles> มันมันมันลำบากตอนไหนรู้ป่ะตอนหาเนี่ย
โอ้โห หาแล้วก็เอามาเก็บที่เกาะนี่ปะ
โอ้โหนี่อันนี้ไงที่ผมเคยบอกอะ ชิบหายละ
ชิบหาย
เล่นดีป่ะพี่แปดเกาะนะ
เอาไงเอาไง เปลี่ยนปะ
ให้ผมได้หมดแล้วแล้วแต่พี่แล้วแต่พี่
ไม่ได้หมดอะ แล้วแต่คนขับเลย
แล้วแต่คนขับอะ ถ้าผมลองหาดูก่อน ถ้าไม่เกินความสามารถนะ
เอาเท่าที่ไหวกันได้ไหม
โหแล้วพี่ดูเกาะเกาะเดียวอะคือมี
โอเค
หกเจ็ดแปด
เยี่ยม
ต้องไปขุดแปดอันนะพี่เพราะไม่ไหววะเปลี่ยนเถอะเชื่อผม
นั่นแหละ
สองคนไม่ไหวแน่ๆ
ใช่
ต้องสี่ว่ะ หนึ่งเกาะคือปุขุดแปดหลุมอะ
แคนเซิลไปเลยเนาะ โอเค
แคนเซิลไปเลยพี่ไปเอาใหม่พี่แต่เป็น quest ที่ง่ายง่ายกว่าเนี้ย
ได้ได้ เอาที่เหมาะสมกับเรา ใช่ปะ
เช็คเช็คเอออันนี้พี่สามอันสวย
เออได้ละ
มันมีเกาะเดิมอันหนึ่งอะจำได้ปะ
เกาะทวินน่ะดิ เนี่ย
ใช่ใช่
ทวินอะไรสักอย่าง
อะไรนะพี่เกาะไหนนะ
ไอ อันที่สามอะคุ้นๆว่ะ
อันแรกมันชื่อเกาะอะไรนะพี่
ทวิน
เฮ้ยพี่จำชื่อได้เหรอ
ได้ เกาะมันมีเอกลักษณ์อะ
สวินเจอละ
นี่ไง ใช่ปะล่ะ อันหนึ่ง
ใช่ปะ
แป๊บ
เกาะสองอะ
ใช่
โอเค
สมัคเกิลเบย์
อันนี้เกาะสามแล้วก็ไปอันนี้ผมจำได้แม่นเลยอันเนี้ย นี่ไง
เออ นี่แหละ ไซเลอร์บ o ลตี้
โอ้โหเกาะนี้มาอยู่คนเดียววะ
อลิสันเบเกอร์
ต้องตรงมา ต้องมา W ก่อน แล้วค่อยไปทิศเหนือ
อือหือ
มามามาเรือเราจะไม่จมรอบเนี้ย
ระดับนี้
อดเอาหนุ่มอดเอา
แม่คือมานั่งดูแบบดูเองกับพี่ก็เล่นแบบไปมามันจะรู้สึกว่าแบบอยากเล่นว่ะ อยากมีส่วนร่วมในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้
เออพี่ปิ๊กไม่รู้สึกแบบน้องเขาบ้างเหรอวะ ฮะ
เออ
เนี่ยน้องเขายังรู้สึกอยากเล่นนะฮะ
นะ
พี่ไม่เล่นเหรอพี่
เออ ดูเงียบกิ๊บเลย
เล่นอะไรนะ
เฮ้ยแค่แค่ดูก็พอแล้วเนี่ย
โหแค่ดูก็พอ
เออ
โห
เออ
เออให้ดู
มักน้อยจริง
แล้วพี่เกียวไม่อยากไม่อยากเล่นเหรอพี่
พี่บิ๊กไม่เล่นเขาไม่เล่นหรอก
ไม่ว่า
ไม่ว่างว่ะเออว่ะลืมวะเนี่ย
เขาแพ็คคู่ <coughs>
เฮ้ยอะไรวะ
พี่ชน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 
เฮ้ย กูเตรียมไม้เลย
พี่ชน เฮ้ยมันได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นิดเดียว
เตรียมไม้เลย เดี๋ยวเตรียมไม้ไว้ก่อน
เฉียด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 
เตรียมไม้ไว้ก่อนแล้วกัน
โอเค
เฮ้ยอุ้ย
อ่ะนั่นไง
อือหือเรียบร้อยดี
โอเค
นิดนึงพี่
ลงผิด
เอ๊ะ
นิดนึง
จริงๆด้วย
ไอเชียนเดี๋ยวไปเล่นฟีฟ่าสี่รอเลย
โอเค
ได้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 
โอเคโอเค
เนื่องว่าลงผิดนะเนี่ยให้ตายสิ
เราเชี่ยวชาญ
เปิดไปยังโฟลเดอร์นะคะ
ซ่อมอย่างรวดเร็ว โอเค
ลงผิดได้ไงวันนี้เนี่ย
อันเดียว ใช่ไหมวะ
ลงหมดผิด ไม่หมายภาษาเปลี่ยน
วิทน้ำแป๊บ เรียบร้อย
ไปทางไหนพี่
ตรงยาวๆเลย ตรงยาวๆเลย ไปทิศใต้อะ ตัว เอส เป็นเสียงดนตรีมันช่าง
ร้อยเซน
เราหรือนั่นไงพี่ตัวใหญ่ด้วยผมไปละ
ร้อยเลยเที่ยวแกนครเหรอวะ
มันมันต้องขับมันต้องขับหนีต้องขับหนี
ฉะแค่กู มึงจะเอาทั้งทั้งตัวเลย
ตัวสีฟ้าด้วยพี่ตัวที่มันทำเรือผมจมเลย
ไม่นะ
โอ้โหห้องมึงน่าถ่ายมากจริง
ไม่ตอนนั้นผมจอดนิ่งๆอ่ะผมพยายามหลบมันอ่ะมันต้องขับหนีแน่ๆเลยป่ะ
ขอขึ้นไปเห็นหน้าหน่อยสิ
ไปไหน
อยู่ ทางขวาพี่
อืมชวนพี่พี่สาวเลย
ข้างหลังข้างหลัง นั่นไง
โอ้โห เดจาวูอะ
ไม่ต้องชวนกูไปเดี๋ยวมาตามกูกลับห้อง
คือว่ามันต้องขับหนีตอนตอนที่ผมโดน ผมจอดนิ่งไง
เราเล่นกดผิดได้ใช่ไหม
มาแล้วอ่ะพี่ชิบหายแล้ว มาแล้วมาแล้ว พี่เตรียมอุดนะ
ไม้มา
อุ้ย
ไว้กลับบ้านค่อยทำคลิปเอง
โอ้โห โอ้โหกี่อันวะเนี่ยสามรู
อืม
โห
มันตามอยู่อ่ะพี่ชิบหายละ
เข้าใจไหมพี่เบลมันต้องจบแบบนี้ก่อนเว้ยเขาถึงจะไปได้เว้ยเออ
ต้องไปทางไหนเนี่ย ซ้ายขวาพี่
นั่นออก
แป๊บนึงนะพี่อุดรู
ได้ได้ได้
อุดรูอุดรูอะไรวะหยก
โอเค เอ่อ ไปทาง หักไปทางขวาขวาหักทางขวา
อะไรเป็นกัญชาอีดอก
ได้ได้ได้
แม่งเหมือนรู้ว่าโควิดหรือเปล่าครับเนี่ยแม่งมาเลยครับเล่นตัวอ้วกเนี่ยครับ
โอ้ยเดนไปเว้ย
นั่นไงผมบอกแล้ว
อ้วกโอ้โหอ้วกมาแต่ไกลเลยครับติดเชื้อเลยครับผมที
ใกล้ถึงแล้วอีก อีกสักพักหนึ่ง
คนอื่นไม่ได้หรอครับทำไมต้องกู
น่าจะไปแล้วอะ
มึงใจเย็นนะ
ตรงตรงไปเรื่อยๆเลย จะมีแค่เกาะเดียวแหละเส้นเนี้ย
พี่ตรงไปเลยปะ
เบี่ยงเบี่ยงมาทางซ้ายหน่อย
ได้ได้ได้
พี่เขาเสียงเหมือนใครสักคนเลยว่ะที่ทำ
แล้วก็ตรงไปเลย
YouTube อ่ะ
ขึ้นทางปะ
คนไหนคนไหน
ยังเลย
ขึ้นทางยังเนี่ยพี่
ค่อนค่อนค่อนเฉยๆไปอีกไปอีก
คุณเลซี่ใช่ไหมคนเนี้ยคนนี้สาวฮอตประจำ YouTube เลย
ไม่ต้องโปรโมทช่องกูให้ช่องกูเงียบๆไปดีแล้ว
อืม
เออจบแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยโปรโมทให้ไงนี่ไง
ต้องซ้ายหรือขวาพี่
ไม่ดิมันมันต้องบอกว่ามันพังตอนช่วงฝึกงานด้วย
ตรงตรงอย่างเดียวเลย
ผมต้องหักหลบไอ้
เออ มันไม่ต้องการให้เราแบบทำวิจัย
หินข้างหน้าก่อน
อืม
ได้ไง
ระวังแค่นั้นแหละไม้น่าจะใกล้หมดละเติมไม้ก่อน
<coughs>
เพราะว่ามันมันฮิวตัวเองไม่ได้ว่ะแม่งอืมมันมันรู้ดีมันรู้ดี
โอ้โอ้โอ้โหโคงเกงจัด
ส่วนมากพี่เขาเล่นเกมอะไรเชน
บ๊ายบาย
อ๋อเดดบายอ่ะ
มันรู้ดีมันรู้ดีเออเดี๋ยวมึงใจเย็นเพื่อน
พี่เขาเป็นเทพเดบายอะ
ใจเย็นนะ
อ๋อ
ลูกแดงก็มาว่ะ
พี่กิวใช่ไหม พี่กิว
เอ้ย
ไม่พี่สองคนเลยพี่กิวกับพี่หยกไงผมเป็นตัวปั่นปั่นไฟ
ว่าไป
ตรงเลยว่าพี่
เกมอะไรก็ได้ครับที่ไม่ไม่เอาลูกแต่เรื่อง
เบี่ยงไปทางขวา สักเล็กน้อย
พี่
เฮ้ยผมเห็นละผมเห็นละ ไกลๆนั่นเลยน่ะ
คนเราถ้ามันอ้วกตลอดเวลาอย่างนี้กูว่าลำไส้น่าจะ <laughs> น่าจะไม่เหลือแล้ว
น่าจะน่าจะกินน้ำไม่หวยเยอะเกินไป
นั่นมึงไงไปกิ๊กไปดิ้งมาผิดคนไง
ใช่เหรอ
วันนี้กูสติสมประกอบ
อ๋อเมื่อเราบอกว่าเมื่อคืนไม่สมประกอบ
เมื่อเมื่อคืนกูไปนั่งดูคลิปตัวเองอยู่เออมันก็นั่นแหละ
อ๋อเมื่อคืนไม่สมประกอบใช่ไหม
เฮ้ยเมื่อคืนเขาจะต่อยพี่กิวด้วย
เล็กเล็กน้อย หรอว่าเออ
ใช่
ถ้าพี่ไม่ได้ดูคลิปพี่ก็ไม่เชื่อตัวเองหรอกนะ พี่เป็นคนใจดี
เท่ดีว่ะ
มาทางซ้ายอะนะ
ขนาด
ได้พี่
ก็จะถึงละ ถ้าลุมได้ปะ
ได้พี่
อืมอืมแน่ใจว่า
มันโดนระเบิดไปด้วยเมื่อกี้
ไม่เปิดดู
เอาเฮ้ยมี
เออไอ้เรื่องของครับ
พี่เก็บไอ้อันนี้ไงที่มัน
ได้เลยปะ
ผีเขาไม่กล้ายุ่งกับแกหรอกไม่ใช่ฉันน่ะ
ขายได้เจ็ดแปดร้อยอะ
ที่เราไปพีก่อน
อย่างแพง
ผีก็ไม่กล้า
ก็ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ฉันลงไปแค่ห้อง ห้องนั้นแล้วก็ลงไปห้อง
อ้าว เจอเฉยโห โอ้โหมาเป็นฝูงเลยว่ะ
เจออะไรพี่กล่องเหรอ
ปกติมันเหมือนหน่อไม้ต้ม นะหน่อไม้ดอง
ได้ละหนึ่ง
ชัวร์นะพี่ไม่ใช่จอดผิดเกาะนะ
โหว่าเจอพี่ที่เรียนมา
พี่เรียนมาปะ
เรียนมาว่ะ
เฮ้ย
<laughs> ขวาขวา
เรียน
เฮ้ย
เรียนขับเรือมาด้วย
แน่นอนขับหลักสูตรเอ่อเรือดำน้ำพิเศษ
อ๋
ใช่
ไม่อยากออก
อ
ดำ
จอดยัง
จากห้องเลยอะค่ะตอนเนี้ยกลัว
ลึกแบบแล้วแบบดำไปเลยอะ ไม่ขึ้นมาบนข้างบนบกนะ
เป็นเป็นเป็นคนแบบมีมีไอเดีย
จอดเลยปะ
พี่จอดเลยจอดเลยจอดเลย
เริ่ม คิดนโยบายที่ซื้อเรือดำน้ำไปเนี่ยคนเนี้ย
เฮ้ยชนมันอะชนมันอะ
เออใช่ใช่ อันแรก
เฮ้ยเรือดำน้ำเฮ้ยเฮ้ย
เอาว่ะเอาว่ะ ผมหาเกาะอันลึกสุดนะพี่
โอเค
กี่โมงแล้วสองดุสี่ตุ้มโอ้ my god กลางวงเลยลูก กลางวงไปเลยอย่าไปหยอง
เอ้ย เจอเลยว่ะ
กลางวงไปเลยนั่นแหละ
เป็นระเบิด
นั่นแหละที่ผมเจอเมื่อกี้
อืม
รอบนี้แบบขุดเร็วจัดเลยว่ะพี่
เรามัน pro player เว้ย
ประสบการณ์เราเยอะปะเนี่ย
เรามัน pro player เออ
แต่มันก็ไกลอยู่นะเนี่ย
ฝีมือ
ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ไปเลย
เดี๋ยวดูแผนที่กัน อ่า
สองที่ใกล้กันด้วย เนี่ยอันนี้ผมว่านานแน่ๆว่ะดูจากทรงละ
ริมนู้น โอ้โหอยู่ในป่า
เลย
อุ้ยอุ้ยตกตกตก
ถาม
เอา
ถามถาม
พี่
เอาเอาเอา
ก่อนว่าอยากได้เปล่า
เอาเอา
อะ
อะไรน่ะ
ไม่ต้องถามพี่หนูบริการแพ็คส่งฟรีนะยัดเยียดให้เลย
คุณทำอะไรของคุณคุณฮาแบ็ก
เผื่อแผ่
พี่เห็นปะ
เห็นชื่อมัน
ไม่
โอ้
ร่วงลงมา
คือผม
ตายไหมน่ะ
ผมไปไม่ไม่ตายพี่ตกตกน้ำ
เสียดาย
เฮ้ยเสียดายว่ะอะไรวะน่ะ
ไม่ไม่หมายถึงว่าไก่ไก่วิ่งหนี
อ๋อ
เดียวเกมเขาก็เลื่อนว่ะปีเนี้ยกูเซ็ง
จ๋า เออโหรายได้กูอดเลย
เลื่อนรอบสอง นี่กู
รายได้ว่ะ
การเงินเลื่อนนี่แบบว่า
รายได้
รายได้หายเลยอะลูกค้าประจำ
เงินมึง เงินกูมีเงิน
คือ
ยกเลิก
ใช้อ่ะอีเหี้ย
คืออะไรอะ
ฮะ
พันห้า
รายได้อะไรพี่
อ๋อไปเป็นตากล้องให้เขาน่ะ
อ๋อพี่กิวจ้างเหรอ
ใช่
จ้ะ
เพื่อนไม่มีคำว่าฟรีหรอก
เอาว่ะ อะไรคำว่าฟรี
มีคำว่าฟรีหรอกสำหรับมันอะ
เศรษฐกิจแบบเนี้ยไม่ได้หรอกใส่ทรายที่มีหญ้ามีหิน อือหือ
จะมีหินตรงทะเล
นั่นเปล่าวะ หรือว่านู่น ไอ
ไปไหนอะ
เออ
เฮ้ยเจอเลยว่ะ
อะปากเออ
เอาว่ะ
เฮ้ย
ไปไหนอะ
พี่เจออะไรปะ
มาดิมาดิมามามา
นะ ไปไปเดินเล่นเป็นเพื่อนหมาครับ
อ๋อเป็นเพื่อนหมาเนี่ยนะ
เออครับผมเป็นหมาครับไปเดินเล่นเป็นเพื่อนหน่อยครับเจ้านายครับ
โอ้โห
นี่เจ้านายว่ะเอาอะไรวะน่ะ
เขา เข้ามาเข้ามาแนวนี้เฉยเลยเนี่ย
เอาเลย
มันอยู่ระหว่างต้นไม้อะพี่
โอ้โห ไส้เดือน
จูงหลัวคนใหม่ค่ะ
เฮ้ยเจอแล้ว
เหรอ
เฮ้ยเอาว่ะ
ใช่เปล่าวะ
ของจริงของใช่พี่รออะไรอะ ไปเอากล่องเล็กนะ
อ่า ก็ได้ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อหูฟัง
เฮ้ยมันมี ทำไมมันมีอีกอันขึ้นมาพี่เห็นปะ
เฮ้ย
เกาะอีกอันขึ้นมา
เฟกปีกมันหายไปไหนวะ
ต้องวางต้องวาง
อ้าว
อยู่ดีมีเกาะอีกอันขึ้นมาอะไรวะน่ะ
โอ้โห ไอ้นี่หายเลย
อะไรหายพี่
ดีละ ไอไอหมอก โอ้โห
เออหมอกหายแบบ
คือถ้าเป็นอย่างนี้แต่แรกก็คือแต่ละ
หายไปหมดเลยอะ เรือ
เจอไหนวะ
เรืออยู่เรืออยู่ฝั่งนู้นพี่ฝั่งที่ผมยิงมา โหเรืออยู่โคตรไกล ถ้ามันมีเกาะอีกอันนะ ต้องไปทำอีกเลยเนี่ย อันนี้มันเกาะสุดท้ายไม่ใช่เหรอพี่
เออ
อยู่ดีเพิ่มมาว่ะโกงโกงโกง
สำรองเหรอ
ไม่ไหวว่ะ
เขาเห็นว่าเราเก่งไง คุณกิวดูไลฟ์อยู่ปะ
นะพี่
ซื้อกล่องแล้ววิ่งไม่ได้ด้วย
ผู้ชายถือกล่องผู้หญิงถือนี่
เออว่ะ <chuckles> พี่ อันนั้นกว่าผมไงแข็งแรงกว่าผมไง
ไปไงวะ เนอะ
ใช่
แป๊บแป๊บหนึ่งแล้ว
ไปไกลจังวะ
อยู่ตรงข้างล่างเลยอะ <coughs> พี่แล้วลงนิดเดียวลงมาได้อยู่
มันจะไม่ระเบิดใช่ไหม
ไม่แน่
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นบันไดเลย
ไม่ระเบิดเชื่อผม <chuckles> ถ้าลงมาแล้วระเบิดเราเป็นไงวะน่ะ
นี่ลงได้อยู่เนี่ย เนี่ยมันลงได้อยู่ ใครจะไปกระโดดลงวะ มีทางลงเนี่ย เนี่ย
ผมไงพี่ พี่ผมเห็นเรือ โจรสลัดอยู่โคตรไกลเลย พี่เคยยิงพลุด้วยปะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ ไม่ใช่มั้ง
อยู่ดีเพิ่มมาอีกเกาะอะไรวะน่ะ โกงโกง เฮ้ยถ้าเรือรอบนี้ล้มคือผมลบเกมทิ้งอะไม่ของเยอะจัดเลยตอนเนี้ย
คือแบบ เราจะไม่ล้มเว้ย
โอ้โหรอบนี้มีสี่อันว่ะพี่ของที่ต้องขุดอะ
ก่อนนะ เออว่ะโอ้ว่ะ
ไม่อยู่ดีมันหามาให้เพิ่มวะ
หรือว่ามันมันคือของขวัญที่มันจะแจกวะ
ต้องไปหา ไม่รู้พี่
เป็นไปได้นะ ลองดู ไม่เกินความสามารถเราหรอก หาเกาะให้เจอกัน เกาะเล็กเปล่าวะ
น่าจะค่อนข้างเล็กอะ
A few moments later.
หึเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
ใช่ปะเนี่ย อันนี้ อันนี้ อันนี้โถเอ้ย
โอ้โหโคตรเล็กพี่พี่ผมซูมอยู่อย่างงี้ไงเนี่ยตอนที่ผมอันนี้
เออซีด็อก
โหแล้วแบบ คือแบบ
ไกลไหมน่ะ
เล็กจัดเรือเราอยู่
โอ้โห <laughs> ใช้ได้
ไปดีวะพี่
ได้หมดฮะ
ยัง
แล้ว
สวยโอ้โหพี่โครงกระดูกโคตรเยอะเยอะจัด
จะไปเหยียบอ๋อ
ตัวที่มันถือระเบิดด้วยพี่
อ้าว
เดี๋ยวมา
ดีไหมดีไหม
เอ๊ะไม่ไปแล้ว
รู้ถึงระเบิดอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่นโดนไหมไม่โดนไหนวะ
พี่ถ้าเกิดตายคือไม่ต้องกดตัว R นะมันวิ่งไปชุบกันได้ถ้ากดตัว R มันจะไปเรือผีเลยอะ
อ๋อ
มันมาใกล้เรือว่ะพี่
ทุบยังไงวะ
อุ้ยอุ้ยยิงโดนเรือผมเอากล่องขึ้นขึ้นเรือก่อน
เหลือรั่วมันอะ
เช็คก่อนพี่ไม่รั่วไม่รั่ว
โอเคบิมวอวอ
ผมอยากรู้ไอ้ว่ากระสุนปืนมันคืออันไหนวะ
ไม่ดนตรีมันไม่จบเลย ไฟหิน นะครับเจอแล้วหนึ่ง
เออ
สวย เจอโครงกระดูกอีกแล้ว
เออว่ะขุดขุดขึ้นมาเป็นเห็ดเลย
ให้ เขาจะน็อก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 ดาวรอบ
โอ้โหโดน โอ้โหพี่
เขาบอกว่า
<laughs> เรียกผมเหลือหนึ่ง
สวยเกินไปก็เลยต้องปิดประเทศอะค่ะแบบรำคาญหมั่นไส้
ชิบหายละ ผมจะ
เขาเพิ่มมาแล้วไง
เอาว่ะเอาว่ะคนนี้เขาเงียบไปนานเขามาตอบแล้ววะ
อืม เอ๊ะ
น่าเบื่ออีกแล้ว
เดี๋ยวนะ โอ้โห มาดิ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 โอ้โหมาพร้อมกับระเบิด
พี่พี่ถอยไปเดี๋ยวผมยิงให้ เอาไม่โดนเอ้ยโดนโดนตัวพี่ถอยมาเลยระเบิดกำลังจุด อ๋อสไนนี่มันสามารถยิงโดนตัวได้ว่ะเอาว่ะ
อุ้ย ไม่เจ๋งว่ะสปอนมาแล้วเว้ย โอ้เจอเลยว่ะ โอ้โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ยทำไมขึ้นหัวกะโหลกทองอ่ะ
โอ้โห แหมแตะนิดแตะหน่อยไม่ได้
อันนี้คืออะไรพี่อันนี้พี่คือขุดได้ปะ
ขุดขุด ป้องกันพี่ด้วย
เชี่ยหัวกะโหลกทองว่ะ
ของดีปะ
น่าจะแพงมั้งเนี่ยดูจากทรงละ
ใครเจอให้รู้บ้าง
เอาว่ะ
ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ
พี่ขุดหาโคตรเก่งอ่ะผมยังไม่หา
เฮ้ย
ที่ขุดไม่เจอเลย
ฝีมืออะ ไม่พูดเยอะ
มีคนเขาไปแล้วด้วย
คอ
อืมเห็น
ตรงต้นไม้
เนาะ
เออตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ไหม
ใช่ปะ อ่า
เกิดแล้ว
อุ้ย นี่แบบกล่องแดงหมดเลยว่ะ กล่องดีอะเนี่ย
อุ้ย
ผู้กล่องแบบเท่จัดอะ
อ๋อมันขุดช่วยกันได้เหรอ
ได้
นี่
ผมไปเองพี่
โอเคดีมาก
พี่พูดต่อเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหมดจังวะน่ะ มียากกว่านี้ไหม
เอาว่ะเอาว่ะ <chuckles> มียากกว่านี้ไหมวะ
เดี๋ยวนะอยู่ตรง
<chuckles>
ฝั่งนี้
พี่พี่เล่นขุดคนเดียวสามกล่องเลยอะอีกกล่องหนึ่งไหมพี่จะได้สี่กล่องไปเลย
เออแป๊บ ริมริมอันนี้ยากมันตรงกลาง
กล่องสวยจัดน่าจะแพงนะเนี่ย โอ้โหอยากรู้จริงๆว่าขายได้เท่าไหร่
เป็นหมื่น
เอาว่ะเป็นหมื่นว่ะ
ข้างๆกับทางเรือ
แต่ถ้าเรือล่มก่อนนะ
สวยดิ
เซ็งจัดอะถ้าเรือล่มเนี่ย
เดี๋ยวละครับ
เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยนักขุดของจริงนะคนเนี้ย นั่นไง คอมพีละ
เฮ้ยเฮ้ย คุ้มกันพี่ด้วยนะพี่ขุดก่อน
ใช่พี่ หัวโอ้โหเล่นปืนเลย โอ้โห คนกระดูกเล่นปืนเลยว่ะ
ไปแล้วครับ
ของเยอะจัดบอกเลย เยอะกว่ารอบที่เรือล่มอีก
ของดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ยอันเนี้ย อืม ไฟทั้งนั้นพี่ว่าอันนี้แหละที่มันแจก
อันนี้คือไหนอะ quest เหรอ
เออ เวสมันจะมีรูปอยู่ในโน้ตอ่ะโอ้
อุ้ยเอาอีกแล้ว
The world โอเคไปเลยปะ
เราจะรวยละ
ได้มาก็ปะเมื่อกี้
มา มาไว้แล้วพี่
ไป โอ้ ไม่ไกล
ต้องมากกว่าห้าพันดิ
หักศอกทางซ้ายเลย
เจ็ดแปดพันนะ
แล้วก็ตรงยาว
เกือบหมื่นอะผมบอกเลย
ๆมาดูกัน แล้วก็ตรงเลย ยาวๆเฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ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 
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เอาเอา
ฮะ
คืออะไรอะ
เฮ้ยพี่ตายพี่ตาย
พี่ เดี๋ยวแป๊บนึงผมผมกำลังไป
อะไรอ่ะ เฮ้ย